สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ ก็สิฮอดงานพี่น้องเอ้ยนะครับ ตอนนี้อยู่พิกัดอยู่ อำเภอ สุวรรณภูมิ นะครับสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ โอ้ย ไปเบิ่งเนื้อปาดหอยตกต้นอยู่
บ้านนี้ยังก่อเอก บ้านสนาม
โอ้ผู้น่ะสวรรค์ผู้น่ะ
เมียนครับ
หันมาทางนี้กันไหนพบ
ตัวกินเนื้อ
สร้างหยังแน่เนี่ย
ตั้งซอยจุหน่องไล่ลวกแล้วก็ อูบเหยียก
เอาบ่สั่งขัวลาบบ่เอก
ตัวบ่แม่นลาบขัวละ
ก้อยขัวสนอก
ก้อยขัวละ ก้อยขัวกับหยังก่อเอกซอยจุ เออก้อยขัวซอยจุแล้วก็
พ่อ อัน จุเนี่ยเอาแบบ ติดมันเลยเด้อพ่อ ติดมันแน่ อุ้ยสั่งซอยจุแล้วคิดถึงใครบางคนจังเลย ครับ สั่งซอยจุแล้วคิดฮอด คนบางคนแท้เนาะบัดนี้เนาะ ครับเนื้อมันจำงาม
สร้างของบ่เป็น แม่นบ่ สร้างของบ่เป็น ห้องได้อยู่เลยทั้งแก่ทั้งแก่
อาด
อยากได้อันนั้นน้ำแม่ จักหน่อยได้บ่
บ่มีเนื้อนอกบ่
เนื้อนอกมันอยู่ขาหน้าครับได้ขาหลังเป็นเนื้อก้อน
บ่
ตัวไหนเอาตัวไหน
เอาแบบ จุแบบเนื้อเสือไหมพ่อ
เสียแล้วบ่มีไหม
มันอยู่ขา หน้า
บักเผาอันนั้นเด้อบักเผา
เออ มีติดมันๆก็เอาใส่เด้อมันจังแซ่บ โอ้ยคิดฮอดอุ๋งอิ๋ง มากินซอยจุ
ขี่มาแต่อุดรมากินอยู่ร้อยเอ็ดมา
งานอยู่อุดรเมื่อคืนนี่
อยู่บ้านไหน
บ้านอันโนนกอก หนองนาคำ
อันนี้อยู่ทางไอ้บ้านดุง บ้านดุงบ้านสังทอง
อืม
สั่งสามอย่างหนึ่งเด้อ
เออบ่สั่งหลายดอก
ซ้ำนี่
น้องก็บ่ค่อยอยากปานใด
อุ้ย
อยากกินข้าวปุ้น
มีแนวกินอยู่ทั้งหมด
มีตัวขอบคุณกับมีตัว
มีอยู่ข้าวปุ้นน้ำยานี่บ่
แม่น
เลิศ
เอาได้กินเบิดทุกแนวเลย
<laughs> เอาจมอยาก พี่น้องเอ้ย โอ้ยต่อมากินเนื้อมึงเนี่ย
แม่น
แต่ว่า ให้ฟังนี่ต่อกิน
แกเมืองลูกค้ากินขนมจีนกินมื้อเจ้า
เนื้อบ่ได้แบบ แต่ว่าก็คือว่าล่ะมันสวยแล้วเนาะมันอาจสิบ่สีสดปานใดนะครับ แม่จ๋า เอาข้าวปุ้นให้หน่อยน้ำยาอะไรอ่ะ ค่ะแม่ ไม่เป็นไรจะต้องเฮ็ดเผ็ดหรอกหนูก็ ไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่แต่ว่าเติมพริกเอาก็ได้
อิหยังก่อนน้ำยาข้าวปุ้น
มีลูกโดดอยู่บ่
ลูกโดดบ่มีลูกแล้วไงมา
กินอะไรลูก โอ้ยเห็นมาเลยโจมขึ้นรถเถอะ
อีกยักโลหอดรีสอร์ทเนาะ
อีกประมาณ 4-5 โลนี่แหละ ประมาณ 4-5 โล เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งตอน เอามาจุ นะครับเดี๋ยว จะถ่ายแบบว่า ตอนแบบ เขาเรียกอะไรนะตอนกับข้าวมาถึงหมดแล้วนะครับ มานี่มากับอาภพนะครับ
ช่วงนี้ก็สิเห็นไปนำกันเรื่อยๆ
เออ จะนำกันเรื่อยๆ กินข้าวปุ้นไหมมีข้าวปุ้นนะ โอเคพี่น้องเจอครับ พี่น้องไม่กินข้าวกันเพิ่งน่ากินมาเลย ย่างยังเนี่ยนี่
ยังก้อยขัวได้
สร้างยังเนี่ยก้อยขัว
น่องลายลวกจิ้มแล้วก็ซอยจุ
น่องลายลวกจิ้มแล้วก็ซอยจุ
แล้วก็น้ำยาข้าวปุ้นนี่แหละ
ก้อยขัวเออเอาคุณเอก
มีอะไรมาก
เดี๋ยวน้ำเปล่า เปล่าให้ น้ำเปล่า เอาจุกันนะ เอ้ย
จุแบบใด
จุแบบจุเนี่ย กินจุตับ นี่แบบติดมันได้เลย
ต้องสั่นละ ใส่แล้วต้อง เนี่ย
ผักแพรว ผักแพรวโอ้ยน้ำลายกลืนน้ำลาย นี่ว่ายินฟ้าบ่
ใส่หลัง
ใส่เห็นบ่นั่น
เห็น
เออ
เอาอ้ำ
คำนี้นะครับคำนี้ฝากไปหาอุ๋งอิ๋งนะครับ
ซูมก่อน เอ๊ะดูสดสด
เราต้องเบิ่งก่อนว่าเราสิกินผักหยัง เราสิกินอันนี้ กระทงกระเทียม ผักพงผักแพรวพวกเนี่ย โหระพอโหระพา
ใครมาหาไอ้ปุ๊บ นี่สะอึก
อ๋อครับ นี่นะเราก็ใส่กระเทียมเข้าไปนะ แล้วเราก็หม่ำไปเลย
เลิศ
เลิศบอ
ลูกโดดไม่ต้องกินฮะ
เอ้ยบ่เผ็ดติ อืม เมื่อพี่น้องเบิ่งหน้าตาอาหาร อันนี้สีดำนี่จะมาเพราะเป็นก้อยขัว
เออ
อันนี้ของมาอุงอิง อันนี้ลวกจิ้มนะครับ อันนี้ขนมจ
โอ้ยีบ่ได้ซื้อดอกแม่เอ้ยกินนำ
น
มาใส่ให้ นี่พี่น้องแนวกินนะครับ เออ น้ำยาไก่ ซอยจุ
นี่คือชูบ่พี่
นั่นแหละ
ป๊าดผักสะใจดีผัก สะใจแรงแม่นผัก เอาพี่น้องครับ คลิปนี้เรา ล่ำลากันไปนะครับ สำหรับเพียงแค่นี้นะครับ เออ เอาอีกจักคำกันนะเอา ผมย้อนแสง
นะ เน้นพบกัน
เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้านะครับ